สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับพี่บิ๊ก TT Scooter อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ EP นี้เนี่ยมันเป็น EP ที่อยากจะมาบอกเพื่อนๆ โดยเร็วที่สุดเลย ว่าร้าน TT Scooter นะครับ รถที่เราขายมือ 2 ทุกคันในร้านตอนนี้สามารถผ่อนได้แล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาใน inbox เยอะมาก อยากซื้อรถผ่อนซื้อรถผ่อน เราขายรถเวสป้ามือ2เนี่ยมาไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะครับ เราขายเงินสดทุกคันไม่เคยมีเปิดระบบผ่อน ตอนนี้เรามีระบบไฟแนนซ์นะครับมารองรับรถทุกคันที่ขายอยู่ในร้านนี้แล้วนะครับ แต่จะเรียกว่าทุกคันก็ไม่ได้ บางคันที่ต่ำกว่าปี 2014 ลงไปเนี่ยมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ พวกนั้นจะราคาไม่ได้สูงมากเนี่ย เพื่อนๆ น่าจะซื้อสดกันได้สบายๆ อยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนในคันที่ขายกันอยู่เนี่ยเราสามารถซื้อจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับ แล้ว EP นี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังคุณสมบัติคนที่จะซื้อนะครับ ต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ ถึงจะสามารถซื้อรถผ่อนกับทางร้านเราได้นะครับ ไปครับผม แล้วนี่คือรถมือสองในร้านเรานะครับ ตอนนี้เรามีรถให้เลือกเนี่ยไม่ต่ำกว่า 10-20 คันนะครับ แล้วแต่ช่วงที่รถมันเข้ามาเยอะหรือน้อยนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าตอนนี้ทางร้านเนี่ยเปิดระบบให้ผ่อนแล้วนะ คุณสมบัตินะครับ คนที่จะสามารถมาซื้อผ่อนกับเราได้นะครับ1นะครับ เป็นคนไทยสัญชาติไทย 100% นะครับ2นะครับ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ขาดวันเดียวก็ไม่ได้ครับ ต้องรอก่อน จนถึงอายุไม่เกิน 65 ปีนะครับผม3นะครับ ต้องมีอาชีพนะครับทำงานหลักๆเลยกลุ่มพนักงานลูกจ้าง พนักงานบริษัทพนักงานทั่วไปนะครับ รายได้ขอไม่ต่ำกว่า 8,000 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วมีภาระที่ผ่อนอยู่รวมกับรถใหม่แล้วเนี่ยไม่เกิน 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ อย่างเช่น ลูกค้าบอกว่ามีรายได้อยู่ 8,000 บาทนะครับ แล้วมีผ่อนโทรศัพท์อยู่ 2,000 บาทต่อเดือน เท่ากับลูกค้าจะซื้อรถคันที่ผ่อนได้ไม่เกิน 3,000 บาทนะครับผมอายุงานที่ทำอยู่นะครับไม่ต่ำกว่า 4 เดือน รายได้ผ่านการโอนหรือสมุดบัญชีนะครับ เป็นการรับเงินผ่านการโอนจากบริษัท ถ้ารับเงินสดมาต้องมีแสดงรายได้นะ เช่น ร้านค้าหรือบริษัทหรือสถานที่ทำงานที่ลูกค้าทำงานอยู่เนี่ยเขาต้องออกใบรับรองให้เราได้นะครับ ว่าเราเป็นพนักงานหรือลูกจ้างเขาจริงตั้งแต่วันที่เท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ ตรงนี้สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ค้าขายออนไลน์นะครับ เราต้องมีการขายของอยู่ในโซเชียลเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4-5 เดือนนะใบเสร็จที่เราไปซื้อของมาหรือว่า statement การโอนของลูกค้าที่สั่งซื้อของกับเรา การแชทกับลูกค้าหรืออะไรเงี้ย พวกนี้สามารถเอามาประกอบในการซื้อรถแบบผ่อนได้เหมือนกันนะครับ หรือคนที่ทำอาชีพเป็นไรเดอร์หรืออะไรเงี้ยครับ มันจะมีการยืนยันตัวตนจากในแอปนะครับ แล้วก็การรับงานส่งงานพวกนี้เป็นหลักฐานในการที่เราจะสามารถมายื่นทำการผ่อนรถกับทางร้านเราได้ เช่นเดียวกันครับผม ซึ่งรถแต่ละคันเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยผ่อนนะครับเริ่มต้นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทแล้วแต่รถนะครับผ่อนสูงสุดตอนนี้36 เดือนนะครับส่วน 48 เดือนต้องเป็นรถไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะครับสามารถยืดได้ถึง 48 เดือนนะครับผมแล้วก็อยู่ที่เครดิตของลูกค้าเองด้วยต่อมานะครับลูกค้าที่จะซื้อนะครับต้องไม่มีประวัติแบบติดแบ็คลิสต์หรือมีการคืนรถค้างชำระรถเอาง่ายๆไอ้พวกนี้เคยมีประวัติไม่ดีมาก่อนได้แต่ปัจจุบันที่กำลังจะยื่นเนี่ยต้องเคลียร์มาให้จบหมดทุกอย่างแล้วนะครับเคลียร์มาแล้วไม่ต่ำกว่า3 เดือนเนี้ยปิดบัญชีหมดแล้วครับตอนนี้ไม่มีอะไรเลยสามารถซื้อได้ส่วน process ต่อไปคนที่อยากจะซื้อต้องทำไงต่อ เลือกรถครับเลือกเลยว่าชอบคันไหนถูกใจคันไหนในร้านเรานะครับต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับสามารถเข้ามาคุยได้เกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับตัวไฟแนนซ์เรารองรับนะครับสามารถไปจัดให้ถึงที่บ้านได้เลยนะครับผมเราจะมีการให้จองรถนะครับคันละ 3,000 บาทบางคันที่จัดเต็มฟรีดาวน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรับรถผมโอนเงินคืนได้ด้วยนะครับ 3,000 บาทที่จองมาแต่การจองคือเป็นการจองเพื่อที่จะให้ร้านมั่นใจว่าคุณจะซื้อจริงๆไม่ใช่มาจัดกันเล่นๆนะครับมันเสียโอกาสคนอื่นที่รออยู่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูว่าทำไมต้องซื้อรถกับ TT Scooter นะครับมันมีดีอะไรไปดูกันต่อ ที่เห็นด้านหลังผมนี้คือของแต่ง New Vespa ทั้งหมดนะครับและนี่แหละครับข้อดีของการซื้อรถของเรานะครับคุณสามารถนะครับใส่ของแต่งนะครับแล้วผ่อนไปกับรถได้นะครับเพราะรถบางคันเนี่ยผมขายไม่ได้แพงไงมันต่ำกว่ายอดจัดอะสมมติเหลือ 20,000 30,000เนี่ยเราสามารถพ่วงของแต่งเข้าไปนะครับแล้วผ่อนรวมลงไปในรถคันนั้นได้เลยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับสำหรับสายที่ชอบการตกแต่งด้วยแล้วก็จะดูได้ไงว่าคันนี้ผ่อนเท่าไหร่อะไรไงเข้าไปดูในเพจครับผม TT Scooter นะครับเลื่อนดูได้เลยนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยผมจะเขียนบอกไว้ด้านหัวเลยว่าฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ได้จำนวนกี่งวดนะครับส่วนใหญ่ผมจะลงไว้ที่36งวดนะครับส่วนใครบอกเฮ้ยมันผ่อนแพงไปผมดาวได้ไหมดาวได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้ยอดผ่อนมันลดลงนะครับยอดที่ผมลงไปเนี่ยมันคือยอดที่ค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จแล้วในนั้นน่ะมันจะมีรวมประกันรถหายให้1ปีด้วยนะครับผมยังไงเพื่อนๆที่สนใจอยากจะซื้อ New Vespa โดยการผ่อนชำระกับไฟแนนซ์เนี่ยติดต่อเข้ามานะครับเบอร์ผมเบอร์เดิมนะครับผมทุกช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับผมจำไว้เลยนะครับเวสป้าต้อง TT Scooter นะครับผมไปแล้วครับ